皆さんおはようございますね。น้ำอุ่น先生です。皆さんお元気ですか？はい、元気ですね。今日は職業の単語を勉強しましょう。皆さんできますね。頑張ってください。สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเซนเซน้ำอุ่นนะคะ ในกิจกรรมเสริมพิเศษภาษาญี่ปุ่นนะคะสำหรับวันนี้เซนเซจะมาสอนเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก่อนเริ่มการเรียนการสอนนะคะเซนเซจะมีคำถามมาถามเด็กๆทุกคนเลยนะคะว่า อนาคตนั้นนะคะ เด็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไรเอ่ย วันนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์มาสอนเด็กๆทั้งหมดกี่คำเอ่ยสามคำด้วยกันนะคะいちばんめ始めましょう。頑張ってくださいね。いちばんめ日本語を勉強しましょう。職業の単語始めましょう。สำหรับคำศัพท์แรกเลยท่านี้เป็นท่าของอาชีพอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะอ่า緑のシャツを入れていますね。ใส่เสื้อสีเขียว กางเกงสีเขียว อันนี้เป็นอาชีพอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง เด็กๆรู้บ้างอาชีพอะไรเอ่ยทอะไรทอะไร ทหารนั่นเองนะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นกันเลย ออกเสียงตามเซนเซทั้งหมดสองรอบด้วยกันนะคะนิไค話してくださいせーの軍人もう一回話します軍人ทหาร皆さんできますかออกเสียงตามเซนเซกันด้วยนะคะ ออกเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ เด็กๆก็จะเก่งทุกคนเลยนะคะもう一回話します軍人ทหารอ่าそれからそれからに番目単語ですね先生ก็มีอะไรบางอย่าง นี่คืออะไรเอ่ย มีคุณหมอก็ต้องมีอะไร มีพยาบาลใช่ไหมคะ ดังนั้นอาชีพต่อไปที่เซนเซจะสอนนั่นก็คือ คุณอะไรเอ่ยคะ คุณหมอนั่นเอง เด็กๆพูดตามเซนเซทั้งหมดสองรอบนิไค話してください練習しましょう医者医者医者แปลว่าอะไรเอ่ย คุณอะไรคะ คุณหมอもう一回話しますね医者医者คุณหมอนั่นเองนะคะ คุณหมอก็จะทำหน้าที่รักษาคนไข้ คนเจ็บ และคนป่วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของโรงพยาบาลที่เป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้นะคะ หมอโรงพยาบาลนางพยาบาลนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ในการรักษาผู้ป่วยต่างๆนะคะ ตอนนี้ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ก็กำลังแพร่ระบาดเลยนะคะ เราก็ต้องให้กำลังใจคุณหมอด้วย เพราะคุณหมอก็ต้องทำหน้าที่ในการรักษาคนป่วยต่างๆนะคะ ที่ไปโรงพยาบาล เด็กๆป่วยเด็กๆก็ต้องไปโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ次の単語は先生อ่าน้ำอุ่น先生ですอ่า เราซื้อยา teacher โจนาอ่าทั้งหมดนี้เรียกว่าเซนเซแต่ว่ามีภาษาที่ แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าเซนอะไรคะเรียกทุกวันเลยมาโรงเรียนเซนอะไรคะเซนเซもう一回話しますね先生แปลว่าอะไรเอ่ยคุณครูนั่นเองนะคะ学生の教えていますね毎日教えていますทุกวันคุณครูก็จะทำหน้าที่ในการสอนเพื่อให้ความรู้กับเด็กๆทุกคนเลยもう一回話してください先生ครู先生ครู ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์นะคะที่เซนเซเอามาสอนเด็กๆนะคะもう一回練習しましょうเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบนะคะกุนจิน ทหาร คำแรกเลยนะคะกุนจินทหาร ต่อไปคำที่สองนิบังเมะ อิชา หมอ อิชา หมอ คุณหมอนั่นเองนะคะก็จะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเด็กๆทุกคนเลยนะคะต่อไป สั่งบังเมะ เซนเซ เซนเซ คุณครูนั่นเองนะคะ今日は皆さん上手ですね。頑張ってくださいね。練習しましょう。สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์มาสอนนักเรียนนะคะ ทั้งหมด สาม คำด้วยกันนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ แล้วพบกันกับคลิปต่อไปว่าเซนเซจะมาสอนในเรื่องของอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆต้องตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเจอกันกับคลิปวิดีโอต่อไปไซโยนารา